เรื่องต้นกำเนิดกริยา น่าจะมีคนจำนวนไม่น้อยที่อยากรู้ว่ากริยาที่เราใช้กันอยู่นั้น มีที่มาที่ไปยังไง เพราะหากเรารู้ที่มา เราก็จะรู้ว่าเราจะเดินไปยังไง เราจะรู้ว่าจะใช้ยังไง มันมีไว้ทำอะไร ว่าไปก็ไม่ได้แตกต่างจากทุกภาษาในโลกหรอก ตัวอย่างใกล้ตัวก็ภาษาไทยเรานี่ไง เกิด ตาย กิน ดื่ม ได้ยิน นอน นั่ง ยืน เดิน ฉี่ ตด บิน เป็น อยู่ เที่ยว วิ่งหนีป่าราบ โกยแนบ ข้อดีของกริยาในภาษาไทยก็คือ มันไม่เปลี่ยนร่าง แปลงรูปไปเป็นอะไรเลย เรียกว่าเอามาใช้ได้ทั้งดุ้น หากต้องการบอกว่ากินข้าว เราก็ใช้ว่า เขากินข้าว แบบซื่อๆ เตะ กระโดดตีลังกา ไม่ว่าประธานจะเป็นอะไร มันก็ไม่เปลี่ยน นี่คือข้อดีที่สุดของภาษาไทยเลยก็ว่าได้ ผิดกับภาษาทางยุโรป ไล่มาตั้งแต่สเปน ฝรั่งเศส อิตาลี เรื่อยมาจนถึงภาษาอังกฤษ ไม่รู้ภาษาเกาหลีญี่ปุ่น จีนเป็นหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้ เอาเป็นว่าสำหรับภาษาอังกฤษ กริยาต้องผันแปรไปตามประธานและเวลา แต่เดี๋ยวก่อน เราจะพามาดูว่าต้นกำเนิดเป็นเยี่ยงใด ทำไมทำตัวยุ่งได้อย่างนี้ เดิมที หลังจากมีการขุดค้นพบที่มาของมันณกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ มันจะเป็นกริยาแบบไม่มีการผันหรือเปลี่ยนอะไรทั้งสิ้น กริยาตัวแรกที่ค้นเจอก็คือ be แปลเป็นไทยว่า เป็น อยู่ คือ เมื่อเจอกริยาตัวแรกแล้ว แน่นอนก็ต้องมีการขุดค้นต่อไป ไปเจอหลักฐานที่แสดงให้เห็นว่า มีการนำไปใช้ แต่เมื่อเวลาเปลี่ยนไป กริยาที่ถูกนำไปใช้ต้องเปลี่ยนไปตามเวลา พอกริยา be ไปเดินผ่านช่วงเวลาปัจจุบัน จึงถูกเปลี่ยนเป็น is am และ are ตามลำดับ และกริยาอื่นก็เช่นกัน ต้องทำแบบนี้ก่อนนำไปใช้ เช่น I am perfect ฉันสมบูรณ์แบบ สมบูรณ์แบบเมื่อไหร่ ก็ตอนนี้แหละ มันไปเจอ he เข้าไป he ก็บอกว่า ถ้าจะมาอยู่กับฉันก็ได้ แต่แกต้องปรับตัว มาเป็น is ก็เลยเป็น he is perfect เขาสมบูรณ์แบบ แต่พอมาเจอ we มันก็ต้องปรับตัวอีกเป็น are เช่น we are number one ฉันคือที่หนึ่ง เมื่อ be เดินทางเข้ามาในปัจจุบัน แต่อยากจะเดินย้อนดูอดีต จึงไปที่หลุมศพของพระเจ้าเฮนรี่ พอเดินเข้าไปอดีตก็ถูกเปลี่ยนอีก เป็น was were โดยไปเจอกับ I เป็น I was good looking ฉันหน้าตาดี พอไปเจอ they ก็ต้องเปลี่ยนอีก เป็น They were good looking พวกเขาหน้าตาดี ไหนๆก็เดินไปดูอดีตมาแล้ว อยากจะไปสู่โลกอนาคตบ้าง มันก็เดินเข้าสู่อนาคต แต่จะทำยังไงล่ะ ต้องหาอุปกรณ์หรือตัวช่วยหน่อย ขนาดมนุษย์เราจะเดินทางไปอวกาศยังต้องใช้ยาน มันก็ไปเจอสิ่งหนึ่งที่จะช่วยมันได้ นั่นคือ will ไอ้เจ้า will เปรียบเหมือนยานอวกาศที่จะพาท่องโลกอนาคต ก็เลยต้องขี่ will ไปเรียกว่า ไปไหนขอไปด้วย ก็เลยเป็น I will be, he will be, they will be ทั้งหมด เช่น Tomorrow I will be good looking พรุ่งนี้ฉันจะหน้าตาดี รู้ได้ไง ก็ฉันจะเดินทางไปเกาหลีไง ไปเหลาจมูกซะหน่อย We will be more positive tomorrow พรุ่งนี้พวกเราจะมองโลกบวกให้มากขึ้น เมื่อ be เดินทางไปสู่อนาคตได้ ก็อยากจะทำกิจกรรมอื่นบ้างจะให้มาเป็น อยู่คือ3อย่างก็ใช่ที่ ก็เลยเดินไปเรื่อยๆ ไปเจอกริยาตัวหนึ่งมีรูปแปลกไป นั่นคือ ing ก็สงสัยว่ามีไว้ทำไม อะไร ing เกิดมาไม่เคยพบเคยเห็น ก็เข้าไปถามไถ่ ing ก็ตอบมาว่า มีเอาไว้ให้กริยาอื่นๆ มานำหน้า อย่าง do ก็เป็น doing อย่าง go ก็เป็น going แกอยากมากับฉันไหมล่ะ จาก be มาก็เป็น being และก็มีการคิดค้นรูปแบบใหม่ขึ้นมา มันเกิดมารวมตัวกันเฉยๆ โดย is, am, are บวก ving ก็เลยเกิดนวัตกรรมใหม่ หมายถึงกำลังกระทำ เราจึงได้ is, am, are บวก ving หมายถึงกำลัง เช่น I am eating ฉันกำลังกิน He is sleeping เขากำลังนอน They are working พวกเขาทำงาน We are taking a leak พวกเรากำลังฉี่ ถามว่าทำกันตอนไหน ก็ตอนนี้ไง สรุปว่า is, am, are บวก ving ใช้บรรยายเหตุการณ์หรือการกระทำที่เกิดขึ้นตอนนี้ เมื่อมาเจอ was, were ก็เอาอีก มารวมกับ was, were บวก ing บ้าง เป็น I was eating, he was eating, they were sleeping หมายถึงกำลังทำเหมือนกัน แต่ทำในอดีตโน่น ไม่หยุดแค่นั้น ก็ไปขอรวมกับ will รวมตัวได้เป็น will be eating ก็หมายถึง คงกำลังจะกินอยู่ในอนาคต เช่น อีก 10 ปี เขาคงกำลังทำงานในอเมริกา In the next 10 years, he will be working in the US.